ประโยคแรกของวันนี้ก็จะถามเกี่ยวกับกิจกรรมที่เรากำลังจะไปทำเนี้ยเริ่มกันกี่โมงนะครับ รูปประโยคก็จะออกมาว่า几点开始几点开始แปลว่าเริ่มกันกี่โมงนะครับจีก็แปลว่ากี่ในภาษาไทยเรา เป็นศัพท์ที่จะใช้กับประโยคคำถาม ซึ่งต้องการคำตอบที่มาเป็นตัวเลขนะครับจีหรือว่ากี่นะครับเตียนก็แปลว่าโมงนั่นเอง开始开始เป็นคำกริยา แปลว่าเริ่ม ดังนั้น几点开始ก็แปลว่า เริ่มกี่โมง เริ่มกันกี่โมง เมื่อเราจะรู้ว่ากิจกรรมนั้นจะเริ่มกี่โมง เราก็เอาชื่อกิจกรรมนั้นเนี่ยมาวางอยู่ที่ข้างหน้ารูปประโยคคำถาม อย่างเช่นคอนเสิร์ตเริ่มกี่โมงนะครับ เราก็จะบอกว่า音乐会几点开始音乐会几点开始音乐会แปลว่าคอนเสิร์ตครับ เมื่อเราถูกถามว่า音乐会几点开始คอนเสิร์ตเริ่มกี่โมง เราก็จะตอบนะครับ วิธีการตอบนั้นก็คือเอาเวลามาไว้ข้างหน้าประโยค และเอาคำว่า开始ที่แปลว่าเริ่มเอาไว้ที่ท้ายประโยค อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ下午五点开始下午五点开始下午แปลว่าบ่ายๆเย็นๆนะครับ五点五แปลว่าห้า点แปลว่าโมงก็คือห้าโมง下午五点ก็คือห้าโมงเย็น开始ก็แปลว่าเริ่มนะครับ下午五点开始เวลาแปลเราก็จะแปลกลับกันว่าเริ่มห้าโมงเย็นภาษาไทยจะเอาคำว่าเริ่มมาก่อนนะครับ เชิญท่านไปฝึกออกเสียงกันเลยครับ
音乐会几点开始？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 
下午五点开始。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 
รูปประโยคที่จะนัดหมายว่าพบกันกี่โมงนั้น ภาษาจีนกลางเขาใช้ว่า 几点见面几点见面几点ท่านทราบแล้วนะครับแปลว่ากี่โมงเจียนเมียนก็แปลว่าพบกันนะครับ เจียนนั้นเป็นกิริยาแปลว่าพบหรือว่าเจอเมี่ยนแปลว่าหน้าหรือว่าใบหน้าก็คือพบหน้ากันนะครับ几点见面เป็นประโยคคำถามแปลว่าพบกันกี่โมงเจอกันกี่โมงนะครับ เวลาเราจะตอบก็เหมือนกันครับเอาเวลามาไว้ข้างหน้าประโยคแล้วเอาว่าเจียนเมี่ยนมาไว้ที่ท้ายประโยคนะครับอย่างเช่นก็จะยกตัวอย่างว่าพบกันสี่โมงครึ่งก็四点半见面四点半见面四点แปลว่าสี่โมง半แปลว่าครึ่งหรือว่าสามสิบนาทีนั่นเองนะครับเจียนเมียนเป็นกิริยาแปลว่าพบกัน四点半见面สี่โมงครึ่งพบกันนะครับท่านอาจจะเติมสร้อยไปข้างหลังเจียนเมียนท้ายประโยคได้อีกคำว่าปะ เจียนเมียนปะ四点半见面吧คำว่าปะในที่นี้แปลว่าเถอะนะครับก็แปลว่าเจอกันสี่โมงครึ่งเถอะนะครับ
几点见面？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 
四点半见面吧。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 
音乐会几点开始？
下午五点开始。
那几点见面？
四点半吧。
音乐会几点开始？
五点开始，四点半见面吧。
嗯，知道了，四点半见面。好。
วันนี้เพื่อนๆชาวจีนของเราก็จะนัดกันไปฟังคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตจะเริ่มห้าโมงเย็น五点开始五点开始ก็แปลว่าเริ่มห้าโมง แต่ไปฟังคอนเสิร์ตจะต้องไปก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับ ก็เลยนัดหมายกันว่าจะเจอกันสี่โมงครึ่ง四点半见面吧四点半见面吧เมื่อนัดหมายกันเป็นดิบดีแล้ว ก็มีการ confirm เน้นย้ำนะครับ วิธี confirm ก็คือ知道了四点半见面知道了知道แปลว่ารู้นะครับ หรือว่ารับทราบ ส่วน了ก็จะเป็นสร้อยที่จะมาเน้นอีกทีหนึ่ง ก็แปลว่า รู้แล้ว หรือว่าสุภาพสุภาพจะต้องพูดกับเจ้านายก็ต้องรับทราบแล้วครับ知道了เป็นการเน้นย้ำนะครับ四点半见面รับทราบแล้วครับ เจอกันสี่โมงครึ่งนะครับเอาละครับก็ขอขอให้ท่านผู้ชมไปฝึกออกเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
知道了，知道了，知道了，知道了。
ต่อไปเราจะมาดูวิธีการนัดหมายและการบอกเวลาของการเดินทางนะครับ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวบินนะครับ อย่างเช่นจะถามว่าเที่ยวบินเนี่ยจะออกกี่โมง ภาษาจีนกลางบอกว่า飞机几点起飞飞机几点起飞飞机แปลว่าเครื่องบิน几点แปลว่ากี่โมงนะครับ起飞ฉี่แปลว่าขึ้นหรือว่าเริ่มหรือว่าออกนะครับเฟก็แปลว่าบินนั่นเองก็คือขึ้นบินออกบินหรือก็คือออกนั่นนะครับเฟจีจีเตียนฉีเฟก็แปลว่าเครื่องบินจะออกกี่โมง วิธีการตอบก็คือเอาเวลามาไว้ข้างหน้าประโยค เอากิริยาฉีเฟหรือว่าออกบินเนี่ยเอามาไว้ที่ท้ายประโยค อย่างเช่นเราจะตอบว่าเครื่องบินเนี่ยออกเก้าโมงยี่สิบเราก็บอกว่า九点二十起飞九点二十起飞起飞อยู่ท้ายประโยคนะครับ九点九แปลว่าเก้า点แปลว่าโมง九点ก็เก้าโมง二十二十ก็แปลว่ายี่สิบในที่นี้เราจะพูดคำว่า二十เฉยๆยี่สิบเฉยๆนะครับคำว่านาทีที่ภาษาจีนบอกว่าเฟินจงหรือว่าเฟินนั้นเราละไว้ในฐานที่เข้าใจเลย九点二十ก็แปลว่าเก้าโมงยี่สิบเข้าใจกันเลยนะครับ九点二十起飞เครื่องบินออกเก้าโมงยี่สิบเอาละครับเหล่าชื่อทั้งสองท่านกำลังจะรอให้ท่านไปฝึกพูดกันอยู่ครับ
飞机几点起飞？
飞机几点起飞？飞机几点起飞？飞机几点起飞？
九点二十起飞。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 
เมื่อมีการเดินทางไปก็ต้องมีการเดินทางกลับนะครับ อย่างเช่นเราจะถามว่าแล้วกลับมาเมื่อไหร่ กลับมาเมื่อไหร่ ภาษาจีนกลางก็จะบอกว่า什么时候回来什么时候回来กลับเมื่อไหร่นะครับ什么时候แปลว่าเมื่อไหร่ จริงๆแล้วคำว่า什么แปลว่าอะไร时候แปลว่าเวลา什么时候รวมแล้วเวลาอะไรแปลอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องแปลว่าเมื่อไหร่什么时候เมื่อไหร่回来เป็นคำศัพท์นะครับ จะต้องไว้อยู่ที่ท้ายประโยคของคำถาม回来回แปลว่ากลับ来แปลว่ามา回来ก็แปลว่ากลับมา什么时候回来กลับเมื่อไหร่ เมื่อเราถูกถามด้วยกริยา回来เราก็ต้องตอบด้วยกริยา回来เช่นกัน แต่กริยานั้นจะต้องไปห้อยไว้ข้างท้ายประโยค แล้วเอาวันเวลาไปอยู่ที่หน้าประโยค อย่างยกตัวอย่างว่าจะกลับวันอังคารนะครับ星期二回来星期二回来星期二ก็แปลว่าวันอังคารนะครับ回来แปลว่ากลับหรือว่ากลับมานะครับ星期二回来กลับวันอังคารนะครับ เชิญไปฝึกพูดกันได้เลยครับ
什么时候回来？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 
星期二回来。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 
嗯，你等一下回家吗？
回家。你等会儿走哪条路？
我等一会儿就是应该，
上高速。
嗯，应该上高速。
那我就。飞机几点起飞？
九点二十起飞。
什么时候回来？
星期二回来。
เมื่อเราทราบวันที่ก็จะกลับแล้วแต่ในหนึ่งวันมีตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะทราบไงครับว่ากี่โมง <laughs> ก็ต้องถามต่อว่า几点到几点到ถึงกี่โมง几点แปลว่ากี่โมง到เป็นคำกริยาแปลว่าถึงนะครับ เอากริยามาไว้ข้างท้ายประโยคคำถาม几点到ถึงกี่โมง ในการตอบนั้นเราก็จะเอากริยาเต้าไปไว้ที่ข้างท้ายประโยคเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาช่วงเวลาไปไว้อยู่ที่หน้าประโยค สมมุติว่ากลับมาหกโมงเย็นนะครับ เราก็จะตอบว่า下午六点到下午六点到下午บ่ายๆเย็นๆนะครับ六แปลว่าหกนะครับเตียนแปลว่าโมง六点ก็หกโมง下午六点到ถึงหกโมงเย็น ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเรียงลำดับเวลาจะต้องเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะครับ下午六点ช่วงเย็นๆบ่ายๆนะครับ六点เล็กกว่าก็จะต่อมานะครับ下午六点到ตอนเย็นๆหกโมงถึงนะครับ
几点到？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 
下午六点到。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 
等会儿走哪条路？
我等一会儿就是应该，
上高速。
嗯，应该上高速。
那我就。飞机几点起飞？
九点二十起飞。
什么时候回来？
星期二回来。
几点到？
嗯，下午六点到。嗯，那我走了。
祝你一路平安，
祝你一路平安，
再见。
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 เมื่อพูดคุยนัดแนะกันรู้วันไปวันมากันแล้วนะครับ คุณอูก็จะล่ำลาด้วยคำว่า那我走了那我走了งั้นฉันไปแล้วนะงั้นฉันไปแล้วนะคำว่าน่าเอามาเริ่มต้นประโยคก็แปลว่าอย่างนั้นหรือว่างั้นน่ะแปลว่างั้นนะครับอัวแปลว่าฉันโจปกติแปลว่าเดินแต่ในที่นี้แปลว่าไปนะครับเลก็เป็นสร้อยเอามาห้อยท้ายแปลว่าแล้วนะนะครับหน้าหัวโจละงั้นฉันไปแล้วนะนะครับเพื่อนๆก็จะรีบอวยพรเลย祝你一路平安祝你一路平安ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย 祝คำนี้เพราะมาก แปลว่าอวยพร หรือว่าขอให้หนี่แปลว่าเธอ หรือว่าคุณ จู้หนี่ขอให้คุณอวยพรให้คุณนะครับ อีลู่แปลว่าตลอดทาง ผิงอันแปลว่า ปลอดภัย จู้หนี่อีลู่ผิงอันขอให้เดินทางปลอดภัยไปตลอดทางนะครับ เมื่ออวยพรกันเสร็จแล้วทั้งสองฝ่ายก็ล่ำลาด้วยคำว่าใจเจียนใจเจียนแปลว่าลาก่อนภาษาอังกฤษว่า goodbye หรือว่า bye นะครับ
那我走了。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 
祝你一路平安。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 
再见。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 